ตัวตึงไฟกลมโมเดิร์นคลาสสิกคลาสไม่เกิน สี่ร้อยซีซี ถ้าพูดถึงมอเตอร์ไซค์ไฟกลม เพื่อนๆ ก็ต้องคิดถึงรถแนว Heritage Modern Retro ที่ผสมดีไซน์ความคลาสสิกของรถรุ่นเก่า ผสานกับเทคโนโลยีล้ำๆของรถรุ่นใหม่ รวมกันจนเกิดรถเท่ๆขึ้นมา ที่มองยังไงก็ไม่เบื่อ เป็นสไตล์ที่ไม่มีวันตายจริงๆครับ ก่อนหน้าไม่กี่วันที่ผ่านมา ทาง Triumph ก็ได้เปิดตัวรถสองรุ่นออกมาใหม่ สไตล์โมเดิร์นเรโทรอย่างรุ่น Speed สี่ร้อย และ Scrambler สี่ร้อย นับว่าเป็นการเปิดตัวได้อย่างฮือฮาตลาดแตกเป็นอย่างมาก ด้วยออปชันที่ให้และราคาที่ถูก งั้นคลิปนี้ผมจะเอารถสไตล์ Heritage Modern Classic ในคลาสไม่เกิน สี่ร้อยซีซี ของแต่ละค่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูดีกว่าครับ ว่ามีรุ่นไหนบ้าง เริ่มต้นที่ค่าย Yamaha ถือว่าเป็นรุ่นน้องเล็กสุดของคลิปนี้เลย นั่นก็คือรุ่น เอ็กซ์ เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า เป็นการผสมผสานกันระหว่างความสปอร์ต Heritage จากยุคก่อน ผสานความทันสมัยอย่างลงตัว มีขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซี สี่ วาล์ว แบบ วี วี เอ ให้พละกำลังจัดจ้านอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นถึงปลาย ระบายความร้อนด้วยน้ำ และระบบ Assist Slipper Clutch มาพร้อมกับถังน้ำมันทรงหยดน้ำ ไฟหน้าและไฟท้าย แอล อี ดี ทรงกลม เรือนไมล์ระบบ Full Digital บอกข้อมูลที่จำเป็นครบครัน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ ส่วนด้านหลังเป็นแบบสวิงอาร์มโช้คเดี่ยว ใช้ดิสเบรกหน้าและหลัง ราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันหกร้อย บาท มาต่อที่ค่ายจากแบรนด์อิตาลี Benelli อย่างรุ่น Leoncino สองห้าศูนย์ ออกแบบบนความคลาสสิกร่วมสมัยตามฉบับของ Pesaro ประเทศอิตาลี มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองร้อยสี่สิบเก้าซีซี สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ แผงหน้าปัดแบบดิจิตอลบอกข้อมูลครบครัน ชุดไฟหน้าเกือบเกือบกลม แบบ แอล อี ดี หรูหราทันสมัย ระบบกันสะเทือนแบบ Upside Down ขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร และระบบกันสะเทือนหลังแบบโมโนช็อค ระบบเบรกดิสหน้า สี่ ลูกสูบ หลัง หนึ่ง ลูกสูบ พร้อมระบบ เอ บี เอส ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท คันต่อมาไปที่ค่ายปีกนกกันบ้าง นั่นก็คือ ซี บี สามร้อย อาร์ Naked สไตล์สปอร์ต Neo Cafe ร่วมสมัยที่เป็นเอกลักษณ์ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองร้อยแปดสิบหก ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ พร้อม Assist Slipper Clutch หน้าปัดเรือนไมล์แบบจอ แอล ซี ดี แสดงผลครบครัน พร้อมไฟแจ้งเตือนการเปลี่ยนเกียร์ ไฟหน้าเป็นทรงกลม ไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี รอบคัน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Upside Down ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ด้านหลังสวิงอาร์มโช้คเดี่ยว ปรับ preload ได้ เจ็ด ระดับ ระบบเบรกแบบดิสเบรก หน้า สี่ pot หลัง หนึ่ง pot พร้อมระบบ เอ บี เอส ราคาค่าตัว หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ไปต่อที่ค่ายจากดินแดนพลตะ อย่าง Royal Enfield กับรุ่น Hunter สามร้อยห้าสิบ Sport Classic ที่มีความผสมผสานอย่างลงตัว กระทัดรัด คล่องตัว และแข็งแกร่ง มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ ถังน้ำมันทรงหยดน้ำ ไฟหน้าทรงกลมแบบฮาโลเจน ส่วนไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เรือนไมล์มาตรวัดความเร็วแบบเข็มผสมดิจิตอลได้อย่างลงตัว ระบบกันสะเทือนจากค่ายโชว่าด้านหน้าแบบ telescopic ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังแบบโช้คคู่ปรับ preload ได้ หก ระดับ ระบบเบรกแบบดิสเบรก มี เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลัง ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ไปต่อที่ค่ายจากประเทศสวีเดน มีอยู่ด้วยกัน สอง รุ่นก็คือ Svartpilen สี่ศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นรถสไตล์ Scramble Modern Classic และ Vitpilen สี่ศูนย์หนึ่ง จะเป็นรถสไตล์ Cafe Racer ให้อารมณ์การขับขี่แบบ sport racing มาพร้อมกับเครื่องยนต์ความจุกระบอกสูบ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ พร้อมระบบ Multi Disc Slipper Clutch ชุดไฟทรงกลมโตด้านหน้าสไตล์คลาสสิก เป็นแบบ แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light เรือนไมล์ดิจิตอล แอล ซี ดี ทรงกลมสุดเท่ให้ความคลาสสิก แต่ให้ข้อมูลตัวรถที่ครบครัน ระบบกันสะเทือนมาพร้อมกับโช้คอัพด้านหน้าแบบ Upside Down ขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร จากค่าย ดับเบิลยู พี ส่วนด้านหลังมาพร้อมโช้คอัพแบบ monoshock จากค่าย ดับเบิลยู พี ระบบเบรกด้านหน้า สี่ ลูกสูบ ส่วนด้านหลัง หนึ่ง ลูกสูบ พร้อมด้วยระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลัง ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท มาต่อกันที่ รถจากค่ายแดนผู้ดีอย่างค่าย Triumph ที่เพิ่งเปิดตัวไปอย่างรุ่น Speed สี่ร้อย ถูกออกแบบมาเป็นแบบ Naked Roadster ส่วนรุ่น Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ ตัวรถถูกออกแบบมาสไตล์สายลุย ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ เครื่องยนต์ หนึ่ง สูบขนาด สามร้อยเก้าสิบแปด ซีซี Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ มีระบบ Traction Control ป้องกันล้อหมุนฟรี สามารถเปิดปิดได้ ไฟหน้าทรงกลมเป็นแบบ Full แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light เรือนไมล์มัลติฟังก์ชัน ผสมระหว่างแบบเข็ม และหน้าจอดิจิตอล บอกข้อมูลพื้นฐานครบครัน สามารถควบคุมการทำงานหน้าจอได้ผ่านประกับแฮนด์ฝั่งซ้าย มาพร้อมกับคันเร่งไฟฟ้า ช่วงล่าง โช้คหน้าหัวกลับขนาดแกน สี่สิบสาม มิลลิเมตร ด้านหลัง สวิงอาร์มพร้อมโช้คอัพเดี่ยวปรับ preload ได้ ระบบเบรก ด้านหน้าปั๊มเบรก สี่ pot ด้านหลัง หนึ่ง pot พร้อมระบบ เอ บี เอส สำหรับรุ่น Speed สี่ร้อย ไม่สามารถเปิดปิดได้ แต่ในรุ่น Scrambler สี่ร้อย จะสามารถเปิดปิด เอ บี เอส ได้ ราคาของรุ่น Speed สี่ร้อย หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท และในรุ่น Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สุดท้ายมาที่รถจากค่ายมากันที่หลายๆคนใฝ่ฝัน แต่ดันไปทำที่จีน กับ Harley Davidson เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ เปิดตัวที่จีนและออสเตรเลีย แต่ยังไม่มีขายที่ไทย คาดว่าในอนาคตจะมีจำหน่ายแน่นอน รูปทรงออกมาไม่ค่อยมี character ความเป็น Harley เท่าไหร่ มาในแนว roadster ลูกครึ่ง Flat Tracker มีกลิ่นอายความโมเดิร์นเรโทรนิดๆ มาด้วยเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง ความจุ สามร้อยห้าสิบสาม ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ เรือนไมล์ดิจิตอลทรงกลม บอกรายละเอียดเบื้องต้นครบครัน ระบบไฟส่องสว่าง แอล อี ดี รอบคัน ไฟหน้าทรงกลมพร้อม Daytime Running Light ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Upside Down ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ปรับ rebound ได้ ส่วนด้านหลังโช้คเดี่ยว ระบบน้ำมันผสมแก๊ส ปรับ rebound และ preload ได้ ระบบเบรก ด้านหน้าดิสเบรกแบบคู่ สี่ ลูกสูบ ด้านหลังดิสเดี่ยว หนึ่ง ลูกสูบ พร้อมระบบ เอ บี เอส ราคาเปิดตัวที่จีน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท ส่วนที่ออสเตรเลีย หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ในไทยคาดว่าเปิดตัวไม่เกิน สองแสน บาท เป็นยังไงกันบ้างครับ กับรถดีไซน์ไฟกลมแนว Heritage Modern Retro ในคลาสไม่เกิน สี่ร้อย ซีซี ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้รับชม คันไหนน่าซื้อ คันไหนไม่น่าซื้อ หรือถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากให้เราจัดอันดับ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ